พี่ๆอดใจไม่ไหวเอ็นดูน้องแอบิเกล มองหน้าน้าพลอยแรงมาก ยิ่งโตยิ่งน่ารักสำหรับน้องแอบิเกลวัย 11 เดือน ลูกสาวของแม่ชมพู่อารยาพ่อน็อตวิศรุตเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักและภาพพัฒนาการของน้องเกลอยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมของแม่ชม และจากที่เห็นกันบ่อย คือน้องเกลไปช้อปปิ้งไปทานอาหารไปคาเฟ่กับแม่ชมและน้าพลอยชวพรอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดน้าพลอยเผยภาพน่ารักร่วมเฟรมน้องเกลและแม่ชมผ่านอินสตาแกรมแอดพลอยชวะ ซึ่งมีภาพหนึ่งที่หลายคนโฟกัสตรงกัน และเอ็นดูหนักมาก เพราะสายตาที่น้องมองน้าพลอยจนพี่ๆแฟนคลับหลายคนต่างแซวบอกว่าเกลมองน้าพลอยแรงมาก 3/7 บัลลังก์เจ้าพ่อมีมของเฮียพายุ ต้องสะเทือน หนุ่งเกลมองแรงมาก เกลลูก เกลคิดว่าน้าพลอยโพสแย่งซีนเกลนะ รูปสองน้องเกลมองน้าพลอยแรงมาก สายตาเกลนั้นรักน้าพลอยค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณภาพชมพู่อารยาน้องแอบิเกลพลอยชวพร ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ